ครับนี่ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านครับ ผู้ใหญ่ชัยยะนะครับ ครับนี่ก็มีเรือให้ด้วยนะครับ มาล่องคลองได้ครับเรือครับ พร้อม ครับนี่ก็เป็นหน่วยพิทักษ์อุทยานนะครับ แก่งกรุงนะครับ นครบางจำครับ เส้นทางก็จะลำบากหน่อย น้ำตกบางจำนี่ครับพี่ๆทีมงานเจ้าหน้าที่ครับ ท่องเที่ยวสามารถมาต่อท่องเที่ยวได้ครับ ก็พามาชมนะครับจะไปดูทาง โอ้นี่ครับน้ำตกบางจำ โน่นครับ แต่ผมไม่ลงไปนะครับต้องเดินขึ้นมาอีก เราไปดูมาแล้วนะครับ น้ำตกบางจำครับ อยู่ในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติแก่งกรุงครับ ตรงนี้เป็นหน่วยพิทักษ์อุทยาน แก่งกรุง5ครับ ขึ้นรถไปครับ ทางก็จะลำบากสักหน่อย ปีนครับต้องปีนครับตรงนี้ ต้องใช้รถกับขึ้นสี่ล้อนะครับสองล้อขึ้นสองล้อขึ้นไม่ไหว มันชันตื้นมาก นะครับเส้นทางมันจะลำบากสักหน่อย รถสามารถมาได้ครับไม่ต้องเดินตรงนี้ครับแต่ต้องเป็นรถโฟร์วินครับขับเคลื่อนสี่ล้อ ยังเรียบเรียบอย่างนี้ก็ลำบากครับ ตีนหิน มีไม้หักลงมาก็มี นั่งข้างๆยังเหนื่อยแทนคนขับเลยครับ <laughs> นี่ครับ ชาวป่าครับ ชาวป่าของเรา
นี่หักน้อยหมดครับพี่น้องครับ
<laughs> โน่นนะครับคันนำหน้าครับ มีพี่เจ้าหน้าที่ของอุทยานด้วยครับ มาสำรวจเส้นทางนะครับ มาดูผมก็ติดตามมาด้วยนะครับคอยเที่ยวมาดูก่อน จะมีพี่อบตอะไรก็มาช่วยสำรวจกันดูด้วยนะครับ ร่วมมือกันครับ มีทั้งอุทยานแล้วก็ต้นน้ำครับ เส้นทางตรงนี้ก็จะโหดๆหน่อย ต้องใช้ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับตรงนี้นะครับยิ่งช่วงหน้าฝนไม่ต้องมาเลยครับลื่นครับ มาได้แต่ต้องเดิน แบบสูงครับชันครับ ลื่นด้วยครับ ถ้ามีฝนแล้วลื่นนะครับ ทำอะไรกันเอ่ย ครับดูกิ่งไม้ที่มันกีดเส้นทางครับก็เอาออกสักหน่อยหนึ่ง อันนี้พี่ปลาน้อยนะครับชาวป่าพี่ปลาน้อย ลงมาดูกัน มีอะไร จอด นานเหลือเกิน อันนี้พี่เขามาทำภารกิจกันครับเตรียมสถานที่เปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวอะไรมาครับมาดูเส้นทางเที่ยวสำรวจดูก่อนครับแล้วก็จะพามาเที่ยวจะพาชาวป่านะครับทีมงานได้มาเที่ยวที่นี่กันด้วยอีกครั้งหนึ่งอันนี้มาสำรวจก่อนครับ เราก็มาถึงเป้าหมายแล้วนะครับ อันนี้ที่เราเห็นตรงหน้านี้คือคลองยันครับ ที่เราเห็นมีแยกนี้คือ ห้วยอีกแยกหนึ่งนะครับ ชื่อห้วยปากบางไอ้ห้วยบางจำนะครับห้วยนี้ ห้วยบางจำ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้ตั้งแคมป์ตั้งท่องเที่ยวนะครับก็เรียกว่าบริเวณปากบางครับแถวนี้ครับ อันตรายเกิดขึ้นได้เสมอนะครับ อย่างเช่นผมตอนนี้นะครับลุบลงไปครับโอ้ยขาชักขึ้นออกยากมากเลยครับ ทำไงดีเราเอาขาขึ้นก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยเอารองเท้า นี่ดูมัน นี่ครับมันที่อันตรายนะครับมันเป็นปากบางตรงนี้ครับจะเป็นทรายมาทับถมกัน เราเดินไปบริเวณแถวตรงนั้นนะครับตรงโน้นนะครับมันจะยุบลงไปเลยครับลุ่มลงไปเกือบเม็ดขาเลยนะครับต้องเสียสละรองเท้าเดี๋ยวค่อยไปหยิบครับรองเท้าตั้งอยู่ข้างครับ อีกข้างอยู่นั้นครับอยู่ในหลุมครับขุดเท่าไหร่ก็ไม่เจอนะครับแต่ไม่ต้องกลัวครับผมมีเพื่อนครับนั่นครับร่องรอยครับผมเขาก็มีครับไม่ใช่เดี๋ยวแต่ผมเดียว <laughs> ครับ เดี๋ยวค่อยไปขุดครับงั้นพาทำเหนียวไปซะเดี๋ยว ปรุงอาหารครับ ส่วนด้านนู้นก็หุงข้าวไว้ครับหุงข้าวไว้ก่อนไอ้เสาสองอันนั้นเอาไว้ทำเป็นหลังคานะครับหลังคาเพื่อที่เราจะกันน้ำค้างที่มันจะตกลงมาทำให้เราเปียกได้ แต่ละคนไม่อยู่นิ่งครับ หาอะไรทำคนละอย่างคนละอย่างกันนะครับช่วยเหลือกัน ผมก็เหมือนกันครับเดี๋ยวผมต้องไปหาปืน ประกอบอาหารหุงข้าวครับหม้อใช้หม้อสนามครับนี่ครับพ่อครัวครับ พ่อครัวเราหล่อทุกคน นะครับ อันนี้ก็อาหารมื้อค่ำของเรานะครับมื้อเย็นอันนั้นก็เป็นไก่แล้วนะครับไก่ มะขมิ้นนี่คือพ่อครัวครับพ่อครัว คนนี้ก็พ่อครัวนะครับนี่ก็พ่อครัวนะครับ
ไอ้ยันตัวครับครบ
ครับมีพี่มาด้วยอยู่กับเจ้าหน้าที่ครับปลอดภัยครับ มันดูครับดูพี่เขาทำอะไรครับทำไก่ปรุงอาหารปรุงอะไรกันทำอะไรกันทำไก่ แกงอะไรครับพี่
ไก่ครับ
แกงอะไรครับแกงอะไร แกงไก่ <laughs> มีไก่ต้องแกงไก่นะครับแกงหมูไม่ได้ครับผิดครับ <laughs> นี่ก็แกงคั่วนะครับแกงคั่วไก่เดี๋ยวค่อยไปดูตอนที่ปรุงดีกว่าอันนี้หั่นก่อนนะครับ ครับก็วางเต็นท์ถึงเต็นท์เรียบร้อยครับ กันน้ำค้างนะครับตกลงมาต้องมีเต็นท์ช่วยสักหน่อยนะครับเพราะกลางคืนมานี่จะเปียกแน่ครับเพราะโดนน้ำค้างน้ำค้างเยอะๆนะครับ อันนี้ก็แกงไก่เมื่อกี้นะครับปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับไม่ได้มาดูครับมัวแต่ไปทำอย่างอื่นเมื่อกี้ อันนี้ผมก็มาหาไม้ไผ่ครับสำหรับเอาไปใช้ในการย่างไก่ครับ โน่นครับโน่นโน่นทำเราตั้งแคมป์กันอยู่ข้างล่างครับ เดี๋ยวย่างไก่นี่ครับนี่ใช้ไม้ไผ่ครับ นี่คือไม้ไผ่ที่เราไปหามาครับเอาไว้ย่างไก่ ก่อไฟไปแล้วครับเตรียมพร้อมที่จะย่างไก่ โน่นครับ ยืนเท่เลยครับลูกพี่ <laughs> ครับย่างไก่เดี๋ยวรอไฟหม้อสักหน่อยครับเดี๋ยวใช้ไม้ไผ่ย่างไก่กัน นี่นะครับไก่ เราจะย่างกันร้อยไฟหม้อสักหน่อยหนึ่ง ไก่หมักขมิ้นนะครับมีขมิ้นแล้วก็ เม็ดพริกไทยครับหนักครับครับ สวัสดีครั้งครับตอนเย็นครับเราก็มาถึงเป้าหมายที่เราตั้งแคมป์กันเรียบร้อยแล้วครับสถานที่ที่นี่นะครับจะเป็น ห้วย เป็นคลองครับคลองเป็นคลองยันครับคลองยันแล้วก็มีห้วยสาขาหนึ่งห้วยสาขานั่นก็คือห้วยบางจำครับห้วยบางจำมาจากน้ำตกบ้านบางจำครับสถานที่นี้ตั้งอยู่ที่หมู่ที่15ครับบ้านบางจำตำบลกุกเหนืออำเภอวิภาวดีครับสุราษฎร์ธานีได้รับความอนุเคราะห์อีกแล้วครับจาก พี่เจ้าหน้าที่นะครับ ของอุทยานครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจในการท่องเที่ยวนะครับที่บ้านบางจำอุทยานแห่งชาติแก่งกรุงครับจะมีการล่องแก่งด้วยครับล่องเรือครับน่าเที่ยวเป็นป่าไข่แดงไข่แดงเป็นป่าที่สมบูรณ์มากๆเลยครับทากเยอะแยะเลยครับเมื่อกี้ลืมถ่ายดูนะครับติดพี่เข้าไปหลายตัว ก็จะเริ่มมืดแล้วครับ นี่ก็ไก่ย่างครับ นี่คือการย่างไก่ของเรา มีใส่พริกไทย ขมิ้นครับ เกลือครับ เดี๋ยวรอมันสุกก่อน ยังไม่สุกนะครับ ช้ามากครับ หิวครับ นี่ครับ นี่ครับ ไก่เราย่างเสร็จแล้ว มันน่ากินครับ สวย น่ากิน สุกแน่นอนครับ ข้าวในหม้อสนามครับที่หุงกันเมื่อเย็นครับ อันนี้คือไก่ที่รอคอยกัน สุกแล้วครับ อันนี้ก็แกงจังข้าวไก่เหมือนกันครับ ต่อมา พร้อมครับ รับประทานครับ ตอนนี้เราก็มาหาสมบัติกันนะครับ สมบัติของผมนะครับ ก็คือรองเท้า <laughs> ครับ พี่แก้ว แหม ต้องรื้อครับ รื้อก่อน สวัสดีตอนเช้าครับ เย็นครับ น้ำเย็นครับตอนเช้า หมอกก็มีให้ชมตอนเช้าก็สวยครับ ด้านนี้ก็มีครับ หมอกรอบทิศตัวทิศทางครับ ที่นี่ก็ไม่ธรรมดาครับ ที่นี่มีสามเหลี่ยมด้วย สามเหลี่ยม <laughs> ทองเหลี่ยมทองคำนะครับ นี่ครับ แท่งสามเหลี่ยมครับ สามเหลี่ยมทองคำ แหม แล้วก็นี่ครับ อุบัติเหตุเมื่อวาน หาไม่เจอครับ พี่เขามาช่วยขุดช่วยหากันเมื่อวานก็ไม่เจอครับ เราต้องเคลียร์ตรงนี้ออกไปก่อน เก็บร่องรอยของเราไว้ นี่ครับ อีกข้างมันต้องสละไป นี่ก็ของใครไม่รู้ครับ นานละ แข็งโป๊กเลย ที่เราเห็นหาดทรายเป็นอย่างนี้นะครับ บริเวณทราย มันจะมีจุดที่อันตรายนะครับ ทราย เพราะว่าทรายนี่มันน่าจะเป็นทรายใหม่ครับ ที่มันไหลมาน้ำแล้วก็มารวมตัวกัน เป็นกองเป็นกองนะครับ ที่อย่างนี้อย่าลงไปนะครับ มันอันตรายครับ เพราะว่าทรายมันยังไม่เกาะตัวเป็นก้อนดีนะครับ มันจะยุบลงไปเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ถ้าเราลงไป เผลอลงไปนะครับ จะยุบลงไปเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มันลึกครับ เป็นที่พักอีกที่หนึ่งครับ สะดวกสบายครับ น่านอนครับ มีก่อไฟด้วยครับ เมื่อคืนเรามานอนที่นี่กัน มีฝนตกด้วยครับเมื่อคืน ถ้าเราเตรียมที่นอนไม่ดีก็อาจจะเปียกฝนได้ครับ นี่ครับ สบายครับมุมนี้ครับ เส้นทางออกจากป่าแล้วครับ เริ่มเข้าพื้นที่ชุมชนแล้วครับ ออกมานอกทางร่องรอยของฝนตกครับ ลื่นครับ อันนี้ก็ไม่ลำบากเท่าที่ควรนะครับ